รู้ไงผมเยี่ยวใส่ที่นอน ผมอะฝัน ฝันว่าตัวเองไปเยี่ยวในห้องน้ำโรงเรียนนี่แหละก็ยืนเยี่ยวใส่แบบเต็มเหยียดเต็มที่เลยแต่ว่าตอนฝันนะ
อันนั้นโตยัง
ดูแล้ว
ตื่นมาที่นอนแฉะเลยใช่ไหม
เออในความคิดนะในความคิดผมอะนะ ในความคิดผมอะผมคิดว่า จะเยี่ยวให้มันเต็มที่แล้วผลเยี่ยวคักอะนะมันที่นี่ว่าทำไมกูยืนเยี่ยวในห้องน้ำแล้วทำไมมันเป็นขัดขัดวะมันเป็นเหมือนอะไรดันๆเพราะเราใส่กางเกงไงใส่กางเกงใส่กางเกงในไง
เออ เออเจอเจอ เออเออ
อืม
ไม่ทำไมมันมันก็ขัดเที่ยวอะ
ไม่ได้ถ้าอยาก
ก็เยี่ยวออกก็เต็มที่แล้วก็เลยเลิกเยี่ยวก่อนก็เลยอั้นไปก่อน
ไม่อยากดูหน้าต้องไปซื้อ stream live ครบพันคนเดี๋ยวจะหันมาอืม
อั้นไปข้าวหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละ
เปียก
ว้ายมันเป็นน้ำตก
มันเคยผ่านช่วง <laughs> พี่เคยพี่เคย
เวอร์ละเวอร์
ผมบ่อยเลย
ตอนแต่ตอนเรียนมัธยมนะแบบว่า เคยแบบฝันฝันเนาะว่าเข้าห้องน้ำแล้วคือผู้หญิงมันไม่เหมือนผู้ชายเนาะมันก็ปล่อยสเต็มเต็มเต็มตีมเลยตื่นมาโอ้โหกูโดนด่าแน่เลยเปียกแฉะขนาดนี้จะผี
เออ ผมเคยมีที่หนึ่งผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ
อืม
ในไลน์นี้ไลน์ไลน์แรกเลย
เออไปซื้อ stream ให้ครบพันคนก่อนเดี๋ยวให้เห็นหน้าตอนเล่าเดี๋ยวให้เห็น
จบม หก
มหก
แต่เพื่อนเพื่อนผมน่ารักไม่มันไม่พูด
อืม
ปหกหรือมหก
จบมหกขึ้นมหา
มหกม
มหก
ลัยสารคาม
มหกก็เป็นบ่าวแล้วนะ
ไปสอบเข้าสารคาม
อืม
ผมคนกลัวผีมาแต่ไหนแต่ไรไปเช่าห้องโรงแรมก่อนตื่นเช้ามาก็จะไปสอบไปสอบสัมภาษณ์นอนด้วยกันเรียงสี่คน
อืม
ผู้ชายแต่ผมนอนนอนติดนี่เลยผมกลัวผี
อืม
เพื่อนมันก็นอนตรงนี้เพื่อนนอนตรงนี้มีผู้หญิงสองคน
อืม
เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอยู่ด้วยกันไปสอบด้วยกันคือประหยัดไง
อืมอืม
อืมอืม
ไม่มีเงินไปเช่า
ประหยัดงบเออ
อืม
มันก็พากันพูดเรื่องผีมันก็บอกโอ้ยอย่าเว้ากูบ่กล้าไปของของน้ำเยอะไกลเด้คือผมก็กลัวไงว่าอย่าเว้ากู อะไรโรงแรม
แถวมหาลัยบอกไอ้ม
เออผมก็ ชิบหายแล้วปวดเงี้ยวบัดนี้ ก็คิดว่าจะอั้นจนถึงเช้า เลย
อืม
ผมก็นอน ตรงนี้ และที่นอนน่ะ ที่นอนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ กูบอกแล้วอย่าว่ากู ยานผีกูได้เหี่ยว เพื่อนวันนั้นอะมีมีชื่อไอโอ๊ตแต่เป็นครูแล้ว
อืม
อืม
ไอบอลแบนตอนนี้ก็ทำงานอยู่ขอนแก่น
อืม
ไอบอลเปิดร้านอาหาร
อืม
แล้วแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงจะเป็นแฟนของเพื่อน
อืม
นั่นแหละ จังคักคอย
คุณนนท์กิน
เปิดพี่นั่นแหละเปิดผมบอกว่าจะเปิดของพี่ตา
คุณนนท์ขอแล้ว คุณนนท์บอกว่าเออขอกินหน่อยนะแล้วคุณนนท์ก็กิน
บ้าเลยไงบอกว่า
มีน้ำแข็งคุณนนท์อยู่ในตู้เย็นแล้วนะ
พี่ของพี่ตาของพี่ตาแล้วก็เปิดกิน
เอาไหมน้ำแข็งในตู้เย็น
ไหนแม่นอกเรื่องกลัวพี่ด่าผมกินด้วยนะงั้น
เอาน้ำแข็งให้น้องหน่อย
อันนี้เป็น story เฉยๆ story แม่ต้นมาคอมเมนต์เฉยๆเขาก็เลยเล่าเรื่องราว
แม่ขอลูกดี
เขาบอกว่าอยากให้จัด
เขาไม่ได้เล่าอย่างเดียวเขาทำท่าให้ดูด้วย
เขาทำท่าประกอบ
อ๋อมีคนอยากดูคุณนนท์ไลฟ์แบบ แบบ talk อะ
เออ แบบทอล์กโชว์ไง
โอ้ยทอคอยว่าข้าบอกหรอ
เนาะมันต้องซ้อมเนาะ อ๋อมันจะไม่มันจะไม่ได้ครั้งเดียวใช่ไหม
ซ้อมมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันจะหัวเหมือนเราเราต้องคุยเก่งๆเหมือนเราต้องพูดไปเรื่อยจริงๆนะเหมือนรถอุดมอะ
โอ้โหคุณนนท์เลยอ่ะคุณนนท์เลยอ่ะ
อืม
แต่มันต้องมี story เรื่องเนาะว่าเราไปเออ
เวลามันจะ ไม่ใช่เวลามันจะไม่พอนะ <laughs> พ่อก็จะคิดขึ้นเพิ่มนะเรา
นี่เหมือนวันนั้นอะวันที่ไปบ้านบอสกันอะที่โทรไปหาพี่ปอพ่อพ่อขออีกชั่วโมงนึงนะเฟิร์น เดี๋ยวค่อยให้ปอกลับนะให้อยู่เป็นเพื่อนพ่อก่อนบอกอีกขออีกชั่วโมงนึง
พ่อคอยเนี่ยนักกับพ่อคอย
หกโมงเช้าจ้ะ
ยังนี่
เสื้อ
เสื้อคุณนนท์ได้มาใหม่
ใส่เลยหรอวะ
เอาอีกแล้วให้บรรยาย
อะไรอีก
เราแก้แค้นพี่นุกดีไหมทุกคน
นี่ยังไม่รีดเลยนะ
เราแก้แค้นพี่นุก
ไม่จับนะพี่
มันรีดแล้วแหละแต่มันยังไม่ไม่เนียบแหม
ไม่จับ
เอาวะไม่อาบน้ำเหรอ
โอ้ย ไม่โอ้ยอาบอยู่อาบแล้ว
อาบแล้วอาบแล้วเอออาบแล้วอาบแล้วเออ
อาบแล้วน้องไปอาบน้ำแล้ว
อาบแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนาะ
ไม่ต้องบรรยายแล้วนะไม่ต้องบรรยายสิ่งที่เห็นข้างหน้าแล้วนะ
เออ ตอนนี้กำลัง
ใส่เลยข่อย
เมื่อกี้
เอามาแล้ว
โอ้ยของกูว่าพอดีเลย
ยัง
ทำไมทำตาแบบนั้น ทำไมซักคำคนจะรีดได้สองอันด้วยนะ
อาบน้ำแล้ว
เอามาให้พี่
ได้ไหมคะ
เนี่ย
ส่งมามาให้
มันยืดมันยืดพี่
เอาไม่รีด
ให้ใคร
ให้พี่รีดไง
เลย
บ้าพี่ไม่รีดเดี๋ยวคุณโดนไม่รีดเห็นไหมบายไม่รีดป่ะ
รีดที่มันจะได้เรียบร้อย
ว้าย
ฮะมันเรียบร้อยแล้วน้องมึงต้องรีบ
เนี่ยดีแล้ว
ก็ไหนเมื่อกี้พี่บอกคุณนนท์พี่จะรีดให้คุณไม่ยอม
เลยเด้อ
นี่คือรีบไปไหนไปเล่นดนตรี
ไปเล่นเต้นออกคอนเสิร์ตไง
อ๋อโอเค
อ้วนอาบน้ำแล้วเหรอ
อาบแล้ว
อ้วนอ้วนก็อาบแล้วอ้วนเล่นน้ำ
เออไม่ต้องทีแล้วเรียบแล้ว
ยืมยืมหน่อยไม่เอา
ใส่ใส่ไหมหรือปล่อย
ไหนอย่าไปเอาขึ้นเลย
ปล่อยเลย ไม่ไม่กำลังถ้างั้นไม่ต้องใส่เข็มขัดเนาะมันแน่นแล้ว
เดี๋ยวก็ ทีวีไดเรกเหรอ
อ๋อไม่ได้หรอกคุณนนท์ต้องใส่อันนี้
มันพันอะไรวะ
น้องขึ้นสี่ทุ่มครึ่งค่ะถ้าไม่ถึงหนึ่งพันคนเราไม่ออกไปคอนเสิร์ตนะคะ
ง่วย ตายแล้ว ตายแล้วบัดยาแดงบัด
เดี๋ยวนะ
ผ่าจนรุ่งขึ้น
เออแต่มันร้อนจริงๆมันอ้าว
อ่ะน้องจับก่อนน้องจับก่อนเดี๋ยวพี่เอานี่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ มันมันอ้าวไหม
เดี๋ยวนะ อ่านี่เอาไป
พี่รู้ละ
อีกแปดสิบแปดคน
เจ็บไหมนะ
อ่ะเอาเลยอ่ะ
เนี่ยเสียบกับอันนี้เสียบกับอันนี้
พี่รู้ละ
พันสามแล้วอะไรพันสามแล้วเพื่อน
อะไรจะทำให้พวกมึงเปลี่ยนดิสแบน
อะไรอ่ะ
พ่อแม่
จบเอานี่ ออกก่อนเลย
บอสถามว่าอะไรที่จะทำให้รีดแบนเกิดอีแซ
พี่โอ๊ตเอาให้หน่อย
พ่อแม่
กตอบพ่อแม่
พวกมึงต้องทำคลิปแกล้งกัน
ใช่
ต้องแกล้งกัน
เดี๋ยวรูปพี่โอ๊ตลงแล้วรูปพี่โอ๊ตนั่งขี้อยู่ไปก่อนถ่ายไว้
แกล้งกัน
ปกติเขาแกล้งกันอยู่แล้ว
เห็นหมดเลย
มึงอย่ามือทำอย่างอันนั้นมันดู
แค่ไม่เคย
เอานี่ออกก่อนอ่ะ มันไอ้นี่ไว้ มันมันพันอย่างนั้นไว้เลยอะ
เมื่อกี้เจอฤทธิ์ตดของโอ๊ตเข้าไปสองดอก
แล้วมันชอบตดฮะ
เออ
ตดใส่
ตดแล้วก็ชอบล็อกห้องมั้ง
เนี่ย อย่างเช่นแบบเนี้ยอย่างเช่นแบบตดเนี่ยสมมติตดใช่ไหม
อืม
สมมตินั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
พวกมึงก็ส่งซิกกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่วนมากเขาจะแกล้งพี่พี่ก๊อตเนาะ
ใช่
มึงก็ให้ทุกคนจับแขนจับขาหมดทุกอย่างพี่พี่พี่โอ๊ตตดเนี้ยกำปั๊บใส่เต็มดังสิไหม
เคย ล็อกห้องพี่เลยนะมันไม่ให้พี่ออกมา
เจ้าเห็นบักแจกไปพูดเห็นบ่ มันมันเป็น
เสื้อคุณนนท์ยังไม่ได้ฉีดน้ำหอมค่ะ
พี่ มันเป็นตู้พี่เคยเห็นตู้ตู้โทรศัพท์เก้าสิบไหม
เออ
อ้าว
เออ
ตู้ใหม่ก่อน
มันตดออกบักแห้งเลยเป็ดออกบักแห้งมันขังลูกมันไว้ในหัน
แล้ว
เออ
แล้วลูกเขาเอ็กเป็นยังไง
ยิ้มเสยมันบ่ให้ยักเทียบักโจยี่
อย่าเพิ่งจับไว้อะ
ในโพสต์ก็ใช่
ไม่โดนดราม่าหรอ
ได้หมด เอาเลย
ตะไคร้เลี่ยมทองของ
อ่ะงั้นคุณนนท์เลือกเอง
กอยใจกำลังออกฤทธิ์ไล่ฝนอบอ้าวเห็นไหม
อ่ะ
แต่
ไปนึงไปนึงไปนึง
ตะไคร้เลี่ยมทองได้
ตอนตอนเดินไปปากไหมพวกเวทีเขาชอบมองไหม
พอแล้วแค่นี้แหละ
แล้วเขาก็ถามว่าไว้เหรอเขาถามก่อนคำแรกไว้เหรอ
เออ
เขาบอกว่าเมื่อวาน
เขามองไงก็ได้
เมื่อวานน้ำท่วมฝนฝนตกไหลพักๆเลยนะ
เกงขาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกคนถ้าไม่ถึงหนึ่งพันคนเราจะไม่ออกไปทำการแสดงนะคะใน stream live
เราจะกินเหล้าให้เมาไปเลยไม่เล่นแล้วคอนเสิร์ต
<laughs> ล็อกกระจกไม่ให้เปิดเลือดเย็นมาก
โกรธเป็นพี่พี่จะโกรธ
อืมอืม
โกรธไม่พูดด้วยด้วย
วันนั้นแม่กอยขับวันนั้นเราไปไหนกันนะแล้วพี่ปอมานอนตดอะแล้วหนูได้กินก่อนแล้วพี่ปอแม่กอยเขาแม่กอยเขารู้เนาะเขารีบเอากระจกลงเลยอะแล้วพี่ปอโรคจิตอะชอบตดให้ดมอะ
อันนี้ดีกว่า
ทุกคนอีกประอีกแปดสิบคน ถ้าไม่ถึงหนึ่งพันคนเราจะไม่ออกไปจริงๆนะ
นี่ดีกว่า
สวดบทอะไรตอนปักตะไคร้บอกว่าด้วยกายบริสุทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์
อันนี้ดีกว่าเนาะ หนู
ด้วยจิตบริสุทธิ์
อันไหนอันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ได้ได้ได้
ขอท้องฟ้าจงเปิดสว่างไสวตอนตอนแรกบอส
เอาไหน
อันนี้ใส่ไปแล้วใช่ไหม
เขาจะขอปักอยู่
เคยใส่ไปยัง
เคยใส่ทั้งคู่
ใส่เส้นสั้นมากี่วันละ
ห้า
อ่ะเอานี้ดีกว่าเอายาวบ้างวันนี้
ตอนแรกว่าจะให้ให้บอสไปอาบน้ำก่อน
อาบแล้วเออ
อ่าเรียบร้อย
เออ
อาบ
พี่
อาบแล้ว
แล้ว
ตอนไหน
ตัวเปียกเมื่อกี้ไงที่ไปเล่นช็อตตัวเปียกไงเขาไปอาบเรียบร้อยแล้ว
เออ
โอ้ตอนไหนวะ
ผมแต่งหน้าสองวิแค่นั้นแหละ
เออ
ให้โดนปักเขาบอกว่าให้คุณโดนปัก โอเคงานต่อไป
พ่วง คอยบริซิ่งเขาบอกไปเลย เอาพี่นุ๊กถ้าพี่เห็นถ้าพี่ไม่ รู้จักนุกเลยอ่ะแล้วเห็นนุกเป็นแบบเนี้ยพี่ว่านุกซิงไหม
เห็นนุกเป็นแบบนี้คือแบบไหน
เห็นแบบสภาพแบบเนี้ยแบบขึ้น
เอาวันแรกที่พี่รู้จักนุกไหม
บนเวทีเวทีอ่ะ
เอาวันแรกที่นุกพี่รู้จักนุกไหมล่ะ
อ่า
นุกดู baby มากอะนุกดูน่ารักน่าทะนุถนอมดูแบบ
หรอ อุ้ย
ตอนเนี้ย
ลูกลูกคุณนะ
ตอนเนี้ย
หรอลูกคุณหนูเหรอ
yeah
เป็นลูกคุณเลยเหรอ
เออ
อ่าเรียกลูกลูกคุณเลย
คุณจิตคุณต้นเหรอ
ไปได้ไหมไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นหนีไหมไหม
อยู่ในเรือน
ได้ได้ได้
อยู่ในเรือนซีเวล
เออเอาแล้วพี่คิดว่านุกสิงไหม
เปลี่ยนเรื่องเถอะเรื่อง
พี่พี่รู้จักคำว่าสิงไหม
เออเดี๋ยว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 ปิ้วเดี๋ยวปิ้ว
ไม่สิงเอ
เอ้ยเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
เดี๋ยวปิ้ว
ไม่เอเอ
ไม่ได้เราต้องเก็บไว้
เอไอไม่รู้จักคำว่าสิง
ไม่
บรู้
ถ้ามันปิวใครจะรับผิดชอบคุณนนท์เอาเอา TikTok คุณนนท์ไลฟ์แทนได้ปะล่ะ
โอ้ยไปจะเป็นไรอะไรทีละทีสามทีสี่ไม่รู้รับจากจากรับจากนอน
รู้ดี
สู้มูนี่อะไรว่าจากรับจากนอน
ก็ไลฟ์ก่อนนอนไงอันนี้เอานี้ลงเลยได้ไหม
เขาบอกไม่
อันนี้คุณโดนเลือก
ไม่ซิงแค่ชื่อเฟซก็ไม่ซิงแล้ว
นกใช้ลาบ่
เออเออ
อ๋อ
โอ้ตะกี้เนาะ
อ๋อ ซิงกับฟ้าผ่า งานบ่อทองค่ะ
ให้เลือกนะแต่จะใส่หูก็ได้แต่ให้เลือก
ใส่อันนี้ดีกว่าอืม
ตรงนี้
เพิ่งไปเจอบอสมาเมื่อวันที่สิบห้าคิดถึงอีกแล้วสิบห้าเราอยู่กันที่ปาจีน
มันเข้ากับสร้อย
อยากฟังน้องร้องเพลงอสุรกายอสุร
อสุรกายโหดร้ายตนนี้
เลิศ
ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามได้
มาเช็ดก่อนมา
มันก็มีเด้อน้ำตา
เช็ดก่อนไหม
วันนั้นอะวันเซบายอะแต่อยู่ที่บ้านขอนแก่น
<laughs> จอบ โสดโสดเรื่อง
มี
พี่
จริงซิงข่าวลือ
คนเอาไอ้นี่ให้นะที่เช็ดแว่นนะ
นุก ผมไม่ผมไม่ทำผมเลยวันนี้
ค่ะ ได้นะรออยู่
เอางี้เลยเออ
เออมันร้อน
ไม่ผมจะต้องรีบกลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ปั้นทีเดียว นี่นะ
อ๋อเหรอสิบสิบห้าอยู่เรื่องอ่ะ
ก็มาสิ
พี่ ที่ผมไม่ทำผมว่าผมกลับไปผมจะนอนเลยพรุ่งนี้ผม
อ๋อโอเคถูกต้องมีเหตุ
ผมตื่นตี ห้า
ผล
ผมตื่นตีห้า
พอต้องไปนี่
มาลาลูก ไรยัง
โอ
เฮ้ยเบิ่งในเบิ่งในเบิ่งใน
โอ้
้
จับ
แล้วเนี่ยมันจะไม่โดนได้ยังไงแต่ละคน
ไม่หมดไง
ไม่แข็ง
โอ้
เฮ้ยผมก็จับดูพี่
ย
เดี๋ยวติ๊กตอกติ๊กตอก
เขาเขาเขาจับเลย
เดี๋ยวมันปิว
มันจะไม่มีที่ขายงานแล้วเนี่ยทุกคน
ไงหรือ
อย่างนี้คือใหญ่เหรอ
เออ
เดี๋ยว
เดียวพี่
โอ้ยหมี
มีมันนิดเดียว
คนพับจ้าจับ
เขาเขาเรียกว่าถล่มตน
แล้วพี่จับดู
ไม่ จริง ยัง
ไอ้ปิงปอง
ไหนเนี่ย ชุดชุด
อะไร
ไม่พี่ไม่ได้มอง พี่ไม่ได้มองปิงปองนะ
พี่บอลไปตีเทนนิส
เป็นนี่เธอ
เออ
กูแต่งตัวพาดอนเลยเนี่ย ไอเอฮาเลยอ่ะ
พระดอนศรีชาพันธ์พี่
ซับในอีกเปล่าเออะ
อะไร
พี่เอ๋พี่พี่ฟังพี่พี่เคยฟังเพลงไปไหม
เพลงอะไร
ไอ้ละเพลงล่าสุด
คุณเราจะเล่นวันนี้
เล่นฮุกให้ผมได้ไหมแล้วผมผมต้องร้องคีย์ไหน
ที่มันเกิดอ่ะ
อ๋อดีใจดีใจเลยเหรอ
ดีใจ
ดีใจก็พอไอจีอ่ะ
ดีเอ็มก็
กลับกันไป
มันส่งมันส่ง
เอามันโป่งไป
ได้ได้
ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่เคียงข้างเธอ
ได้ได้ถ้าหุ้งกันเดี๋ยวได้
รักเธอเสมอไม่ว่าเมื่อไรจะรักฉันดีใจทุกครั้งที่เธอได้อยู่ตรงนี้กลับมาโป่งไปกลับมาโป่ง
มาตบ
มันจะมาฮุกนะจะมาฮุกนะ
ได้ได้
ผมจะให้ เอฟ ซี ร้องช่วยกันมาเลย
เนื้ออย่างชอง
ถ้าถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึงหนึ่งพันเราก็ไม่ลงอีกเลย
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง
ถึงแล้วเชื่อผมเลยถึงแล้ว
เออคุณนนท์ออกกองเช้านี่นะ
ตื่นต้องตื่นที่ห้า
สู้นะ
ถ่ายละครแบบพวกเนี้ย
ถ่ายวันเลยเช้าตีห้าถึงหก
แล้วแม่ง
ตีห้าถึง
ละครแม่งไม่มาอังคารพุธนะมันจะมาแต่วันจันทร์คืออาทิตย์ละเราไปอยู่แล้ววันจันทร์ จะไม่ขาดแล้ววันจันทร์นะไม่ใช่บ่ายสามบ่ายสี่
ทำวันเช้า
นี่แหละคนหนึ่งพูดไงไม่อยากให้ถึงวันจันทร์ นี่คือเรื่องจริงด้วยพี่
ไม่ไม่แต่แต่แต่การไปถ่ายละครผมอ่ะ มันไม่ได้อะไรเยอะแยะนะคือผม มันเหมือนไปพักผ่อน
โทษนะสมมติว่าถ้าไม่อย่างเงี้ยคุณโดนขยับไหมถ้ามันถ้าจะให้ทำแบบเหมือนทรงอย่างเงี้ยมันต้องทำทรงไหมมันสามารถอยู่ได้ไหม
ยังไง
จากที่เหรอ
ที่ให้มันติดเลยเออเออเหมือนทรงโบราณคุณโดนอ่ะเอออย่างเงี้ยหรอ
นี่เหรอ
ส่งมาก่อนส่งมาก่อน
เออแต่มันไม่ต้องทำไม่ต้องใส่แต่ทรงนี้
ขึ้นสี่ทุ่มครึ่งจ้า
ไม่จัดให้ล่ะได้จัดให้ได้มาได้มาเด้ออย่าเด้อ
ขโมย
ได้มา
ไปก่อนไปเพราะไม่ได้เห็นชุดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นชุด บอสรอพวก
เอาไปอย่างงี้ไม่ดูเป็นบ้านไปเนาะ
ไม่ไม่บอสรอผ้าค่ะ
มันบ้านอยู่พี่
เปิดขายเธอ
มันเสื้อผ้าเนี่ยมันบ้านอยู่แต่แต่เราแต่งทั้งทีมมันเลยดูพิเศษ
มันเลยดูไม่บ้าน
นาฬิกาคุณต้องเปลี่ยน
เขาบอกว่าเหมือนกันช่วยแต่งตัวให้ลูกว่ะไม่เด้อบ้านไม่ลูกเด้อ
โอ้ยหาผัวมันได้ก่อน
คุณโดนคุณโดนไลฟ์แล้วคุณโดนพูดเรื่องพี่ว่ามีคนมาบอก
กินโค้กได้ปะ
ใช่ไหม
เราจ่ายตังค์
หาผัวมันได้ก่อน
เออ
กอยหลอยแรง
ซื้อผ้าได้เยอะเลย
น้องเฟิร์น
เฮ้ย ชื่อพี่ว่ะ
เฟิร์นหยัน แต่ซบ
มีค่ะในบ้านฟ้ามีมีโปรเก้าสิบเก้าอยู่ขาดแปดสิบคน
จะใส่เสื้อขาวได้ไงล่ะ
กางเกงเป็นสีนี้แล้ว
ก็คุณโดนเสื้อขาวไปอัดแล้วอ่ะเปื้อนแล้วอ่ะ
มีพี่มียืม
ผมไม่ได้ใส่
ขอยเอมีสีม่วง
ไม่ได้ใส่รองเท้ามา
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ก่อนจะซื้อผ้ามาซื้ออาร์ตทอยก่อนเพราะว่าบอสจะเปิดอาร์ตทอยก่อนนะทุกคน
อาจจะอาจจะ
วันไหนวันไหน
อาจจะอาจจะวันที่ยี่สิบถ้าทันนะ
อาจจะยี่สิบเพราะ ว่าพนักงานรายวันตอนนี้ก็ on tour คอนเสิร์ตอยู่
ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวโอ้ยคุณนนท์ไม่กินน้ำเอาน้ำให้น้องกินก่อนพี่ตา
เขาทำแต่ปีตะกี้
ยี่สิบเงินยังไม่ออก
ตอนนี้ไม่ตามให้ให้ให้คุณนนท์กินบอกพี่นุ้ยให้กินน้ำก่อน
เงินเงินไม่ยังไม่ออกเขาบอก เอฟ ซี ดีใจจริงๆ
ว่างว่างไลฟ์พอดีค่ะก็ไลฟ์แล้วเงินออกแล้วค่อยนี่ก็ได้
ที่มีเธออยู่ข้างกันพี่นุกลองดิ
ดีใจทุกครั้ง คุณโดนเปิดจนร้องได้แล้ว
บอส ขาตังหมดแล้วสิ้นเดือนเถอะยี่สิบเอ็ดมันเป็นวันดีของบอสไง ทุกคนเอางี้ไปไปกด
ที่รักอ่ะเงินคืนค่ะ
ไปกดเงินบัตรเครดิตมา
มาน้อย
ยี่สิบเงินเดือน
มีเงินเขาเยอะกว่านี้ไหมนะ
คุณโดนให้มาแค่นี้
อ๋อ
นุกบอกแล้วว่าตอนเอาเงินให้น้องอ่ะให้นับก่อนไม่เชื่อนุก
ดีใจจริงๆ
ไม่ฉลาดแบบนุก
ที่มีเธออยู่ข้างกัน
ที่รักปรับแอร์ลงหน่อยดีร้อนอ่ะ
ดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
มา
แล้วทุกคนกลับกันหมดเงียบเหงาเลยอ่ะ
เหลือหนูคนเดียวทั้งรีสอร์ทอะเหรอ
ใช่เหลือหนูกับพี่ปอสองคนนั่นแหละ
เอาก็สวีวีวีกันตรงนี้เลย
แต่มันเป็นรีสอร์ทที่น่ารักมากอ่ะ
สวีวีวีอะไรอ่ะ
เบิร์ดขอลูกอมหน่อยสวีวีวีกันให้เต็มที่เลย
หยุมกันเมื่อกี้ก่อนค่ะหนูก็หยุมเล่นนะ
ยี่สิบต้องกดบัตรห้วยไร่ วี วีพีก่อนค่ะคุณกรณ์
พอนะ
อาจจะ อาจจะไลฟ์แนะนำสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ ติดตะกร้าไว้
กูชอบละ
สะดวกก็คือเข้ามา
เออสนุกนะ
ชอบชอบ
เออ
จะมีของแค่ห้าร้อยห้าสิบชิ้นนะคะ หมายถึงว่ามียกบล็อกอะนะแค่ห้าร้อยชิ้น
มาดีว่ะ
พอดีอันนี้พอดีแต่อันข้างพี่ต้องลดลงนะ
ปักหมุดขายไตใกล้ฉัน ครับไม่เป็นไรก็เอาไว้แบบว่าไลฟ์เพราะว่าถ้าไม่วันที่ยี่สิบคือมันต้องเป็น เดือนหน้าเลยซึ่งซึ่งมันก็ มันก็มันจะนานเกินกำหนดที่เราหลายเดือนมากๆเพราะจริงๆกำหนดอาร์ตทอยต้องปล่อยมีนาแต่ที่เราไม่ได้ปล่อยคือของเราพบทุกอย่างพร้อมหมดเลยเหลือแค่ คุณโดนพร้อมก็เลยบอกคุณโดนว่าถ้าคุณโดนไม่มีเวลาจริงๆอ่ะเราอาจจะต้อง อาจจะต้องโปรโมทแล้วก็คือก็คือเปิดขายเลยโดยที่โดยที่ไม่คุณโดนไม่ต้องมาไม่ต้องไลฟ์อะค่ะ ใช่ถ้าถ้ายกบล็อกจะลุ้น secret ค่ะ
ถ้าข้างหน้าข้างหน้าขายไหม ข้างหน้า
แยกขายเหมือนกันค่ะ
เราฉีกขาดหรือเปล่า
หนึ่งจุ่มมี ค่ะ
ไม่พี่ข้างหน้าพี่เป็นคนฉีกมาเดี๋ยว
ก็คือตอนนี้เขาเขาผสมมาแล้วเขาผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบกล่อง
พี่เป็นคน
มานั่งข้างพี่ไหมน้อง
ไม่ผมยืมสายชาร์จแบต
ไม่ได้แต่งตัวแล้ว โอ้เดี๋ยวก็ถ่ายรูปลงก่อนออกเลย
สายชาร์จแบตของใคร ตูตูดใหญ่เหรอนี่แบ่งของกอยไป
ไม่ได้กลัวเพิ่งชาร์จ
ไม่ได้ไม่ได้หวงอีก
ขอสิบนาที
จะชาร์จอะไร
ชาร์จนี่
มานี่
เดี๋ยวเลยขอบคุณครับ
อ่ะ
ก็เตะปากถูกเลยนะ
อันนี้คือท่าเต้น
ถ้าถ้าถ้าตีเชนิส
ขอโทษพี่กอยเขายัง
ขอโทษเลย
ตดอัดเขานะแม่
ขอโทษแล้วแต่ไม่โทษผมไปคุยฟอร์มด้วย
เอ อ
ไม่ได้พี่ไอไอโอ๊ตตดใช่ไหม
ผมล็อกห้องเลยตอนปุ๊บผมล็อกห้องเลยทำให้เหม็นตด
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตตดไม่เท่าไหร่อีเอร่วมมือเขา ให้พี่เอาไปยกขึ้นยก
อันนี้คือเขาให้เราแบบนี้เหรอพี่
ใช่
อุ๊ย
โอ้ เปลี่ยนสคริปต์อีกแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนสคริปต์
อ้าว
เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยหรือแค่เพิ่มปริ้นไปกี่อันแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
อันไหนเขียนได้ก็เขียนพี่ตา
เอาออกนะ
challenge กันก่อนค่ะ หมายความว่าเราเราต้องมีตั้งไอ้นี่กันก่อน
ใช่ถ้าไม่ถึงพันเราไม่ไปงาน
เก้าสอง สัญญาเดือนหกอยู่ข้างล่าง
ไปแน่งานไม่ทันมี stream live นะคะ
พินใหม่ เยอะนี่
เยอะเลยเหรอ เยอะเลยเหรอ
จบค่ะ
ใครเป็นคนสั่งปริ้นเปลี่ยนคุณโดนเหรอ เนี่ยแล้วเมื่อกี้มัวแต่นั่งเมาส์มัวแต่นั่งเล่นไม่ยอมเข้าไปดูสคริปต์นุกก็ยังว่าอยู่พี่ตาปริ้นนึกว่าคุณโดนดูแล้ว
ดีใจจริงๆที่มีเธอข้างๆกัน
ถามอีกรอบ
ดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ใช่ค่ะน้องขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้คุณโดนไปแต่งหน้านะคะ
ขอบคุณอะไร ที่ทำให้เราได้พบเจอ
ใช่ปุยฝ้ายโคราชหรือเปล่า ที่รถล้มหรือเปล่า พักผ่อนก่อนหนู
คุณจะรถใครนะ
รถตู้รถตู้ ตอนนี้หนูกำลังย้อนอ่านข้อความนะคะ ถ้าคิดถึงบอสอีกก็ต้องกลับมานะทุกคน โสดเรื่องจริงซิงข่าวลือ <laughs> เฮ้ยชอบคำพูดนี้
สองหกสามสิบแปด แคปแคปเพจ สามสิบแปด
มีใครลงสระน้ำบ้างคะเมื่อกี้
เบิร์ด
อ่า
ไออ้วน ใครอีกวะไอโอ๊ต
คนขับรถของ
ไอโอ๊ตคนขับรถของทีมซาว
ทีมสาว
ก๊อต
แล้วสรุปลงใช่ไหมอีกก็ได้
ไม่รู้ตูดมันแปลก
ยังไม่ได้สร้างช่องสำรองเลยค่ะ ฝนไม่นะ ไม่มีเขาจะตกเลยนะ
ร้อนเนี่ย
ตอนกินข้าวเหมือนเหมือนจะค่ะ ที่กอยบอกว่ามีคนข้ามตะไคร้
แสดงว่าพลังงานยังได้อยู่
อืม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยวันไหนที่กอยปัก
หน้าเหลืองนะ
ไม่ใช่วันวันไหน
เหลืองเพราะไฟหรือแกหน้าเหลืองวะ
ยังไม่ได้แต่งหน้าวันไหนที่กอยปักตะไคร้อ่ะกอยจะเหนื่อย
energy มันใช้มันใช้ใช้พลัง
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้ปกติกอยก็เป็นคนไม่เชื่ออันนี้คือสั้นนะพี่สั้นแบบจะรับเลยนะ
เอาไปอันเล็กดิ อันเล็กก่อน อันเล็กไม่กี่อัน
อันเล็กก็ยังเหลือเฟือเลยพี่
อืมไม่เป็นไร
หนึ่ง
มีเล็กสุดนั่นน่ะอันนั้นเล็กสุดอ่ะ
สองสามสี่ห้าหก อันนี้น้อยสุดเลยอันน้อยมีกี่อัน
ใช่ค่ะ
สองอันไหม
วันพรุ่งนี้คุณนนท์มีถ่ายละครแต่เช้าค่ะ
เอออันขนาดอันสั้นยังเหลือเยอะ
ต้องออกจากบ้านประมาณตีห้าตีห้าหกโมงเพื่อให้ไปถึงกองทันตอนเจ็ดโมง แล้วก็มีถ่ายฉากทั้ง day ทั้ง night นะคะ ก็จะเสร็จประมาณสี่ทุ่ม เดี๋ยวผ้าจะปล่อยหลังจากอาร์ตทอยนะคะ
เรียกคำถามพ่อ
ต้องรอรอเพราะว่า ถ้าปล่อยพร้อมกันก็ก็คุณดนเขาเห็นใจพี่ๆแฟนคลับด้วยอย่างเงี้ย
เขานึกว่าของพี่นุก ตอนแรกอ่ะ เขาเลยไม่กิน เลยว่าของบอสนั่นแหละโอ้ขอบคุณครับ
สนุก บอก
<laughs> อืมแชร์เยอะนะแชร์สี่ร้อยกว่าแล้ว
มาละเสียงตรงนี้ เสียงของความวุ่นวาย
สิบสี่
กี่โมงแล้วอ่ะคุณ
สี่จุดห้า
สามทุ่มสี่
เราไปกันกี่โมง
สี่ทุ่มสิบก็ได้
สี่ทุ่ม
อุ้ยทำไมวันนี้เราดูเราดูไม่ได้มีเวลาชิลเลยปะ
พี่จะมีวิชาชิวไหนกว่าไปไลฟ์นู่นก็นานเนอะ
ใช่
ป้าออกไปก่อน
นะ
เดี๋ยวมันเข้าห้องน้ำก่อนทิ้ง ที่นู่นไม่มีห้องน้ำไม่เข้า
จริงเหรอ
ใช่ที่นู่นไม่มีห้องน้ำเราต้องไม่ก่อยเข้าเปล่า
เดี๋ยวนะคะ
เราพอมีห้องน้ำให้เข้า
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปกับน้องคมตีก็ได้
โทษนะจ๊ะ
พี่ตาบอกพี่ตาไปกับน้องคมตีป่ะเดี๋ยวไปไปด้วย
ไป รอเด้อเด้ออะไรเด้อ
ว้ายผมจะได้ชู้อะไรชู้ละ
กินกินก่อน
เฮ้ยห้องนี้เป็นคู่อะ
ใช่จ้ะทำไมจ๊ะ
ดีครับ
อันโอ้ วันนี้วันนี้จะเอาอย่างนี้ทุกคนเลยใช่ไหม
คือผมใส่เพราะว่าผมว่ามันน่าจะร้อนอ่ะผมก็เลยใส่งั้นเพื่อผมหน้ามันจะได้ไม่เปียก
อ้าวทำไมมันสั้น
ไม่จะทำเหมือนกันผมได้นะ
ได้ครับ
เสื้อพอดีปะ
มันสั้น
พอดีพี่
ไหนดูกางเกงกางเกงพวกแกไปซื้อร้านเดียวกันปะเนี่ย
ผมผมสั่งมาจาก TikTok
สั้นมีแค่สองอันเนี่ยเหรอ
ว่า
เนี่ย
รอ
มันอีกอันนึงมันไปไหน
ยี่ห้อเดียวของเอเลย เนี่ยพี่
เดี๋ยวต้องให้อย่างนี้คุณคุณโดนมีไหมว่าแบบเนี้ย
มีไหมคะ
นั่นใส่สบายไหมพี่
อืม
ตัวละสี่สิบห้าสิบบาท
ไหน
จะไปกันแล้วเหรอ
ได้เลยพี่
รอก่อนกัน
เก็บของในในห้องมาให้เรียบร้อยเด้อ
สิบเจ็ดก็สั้นเหรอ
อืมมันมันสั้นมากเลย
ไม่เป็นไร
เพลงไม่พอนะสคริปต์ล่าสุดอะ
มันแค่เห็นก็พอ นะ
สคริปต์ล่าสุดเพลงไม่พอแน่นอน
เอ้าปิดแล้วนะมันจะยังไงอีกที่นี่
เพิ่มกันหน้างานเด
จะเพิ่มมาด้วยกัน
พี่ก็ว่ามันดูสั้นๆกว่าทุกครั้ง
เออกอยก็ว่ามันสั้น
ใช่เพราะมันย่างมันย่างละท่อนเดียวหมดเลยเนี่ย
ไม่แล้วทำไมคุณนนท์ตัดออกเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาตัดมา
เอาดีๆจะได้ทำทีเดียว
ปินไปเสียอะไรอะไร
แต่จริงงานเนี้ยเราน่าเล่นเราน่าเราไม่น่าตัดเพลงฮิตทิ้งหรอกเพราะมันคนนอกเนี่ย
มันสั้นจริงๆพี่
เอาไปคุยใหม่อะนะเร็วๆ
บอกคุณดน ไปเคาะเรียกคุณดนไป
เออไป ยังไม่เสร็จนี่ไปไป จะได้แกะใหม่
อืม
พี่ตารอก่อนใช่ไหม พี่ตาเป็นกี่อัน
เขาอยู่ห้องไหน
ในเบอร์หกกับเบอร์ห้า ไปเป็นมาผมไป
บอกพี่ปอไปก่อนเดี๋ยวไปกับน้องตี
พี่ฟ้าเอากุญแจห้องห้องบอลมันให้ก็ได้ ห้องนี้น่าจะมาแรงเยอะ <laughs> ดูแล้ว
เยอะทุกห้องจ้ะ
หน้างานกี่บาทรู้ราคาไหม
เอ้ยอันนี้มันเปิดทิ้งไว้ไง
หน้างานกี่บาท
สองร้อย
วันนี้หน้างานสองศูนย์ศูนย์นะครับ
มันนึกว่าลงอะไรแล้ว
ใครอ๋อเออ
ฝากบ้านพี่นั่งย้อนอ่านข้อความไม่ใช่
มันสั้นน่ะหมายความว่ามันสั้นผิดปกติ
ทำไมอ่ะไม่ครบ
ไม่เขาเปลี่ยนมันเหมือนตัดเพลงออกเพลงไม่พอ
อ๋อ หมดไปก่อน ตามมานะ
อืม ให้เข้าห้องน้ำพี่ตาบอก
ไม่ไม่มีไม่มี
ปวดฉี่
เออพักสี่วันนะเว้ย กินไปเลยเพื่อน อย่าไปซีเรียส รอบอ่ะ เพื่อ เพื่อความเท่ พาดอน
อันนี้อันไหนที่เป็นขยะเราต้อง
มาไปกินเลย
ฝากงานด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะเตรียมตัวเก็บของเก็บอะไรเดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ อ่ะ อีกสิบเอ็ดนาที เดี๋ยวลงสี่ทุ่ม อันนี้ให้นุกเก็บไว้เลยเนาะ